ก็สวัสดีด้วย วันนี้เราอยู่ในเกม Free Fire Free Fire นะครับก็อยู่ในเกม Free Fire กันอีก แล้วหลังจากที่หายกันไปนานกับเกม Free Fire ทั้งหมด 4 เดือน ประมาณ 4 เดือน 4 หรือ 5 คือไม่อยากเล่นนะ อะไรเนี่ยยืนยันครับ มันจำไม่ได้ก็คือแบบ มันไม่สนุก อันนี้คือผมโหลดเร็วมากเลยนะ อันนี้กำลังโหลดนะครับ ไอตัวอัปเดตอีกอัปเดตมา คือ ในรอบ ถ้า ทุกคนได้ย้อนไป เมื่อ 4 เดือนที่แล้ว คุณอาจจะได้ดูคลิป โซนฟรีสไตล์
ภาคแทน
นะครับ ฟรีสไตล์ และ 4v4 แต่ก่อนนะผมเล่นอยู่แต่ตอนนี้ ผมโหลดมาใหม่แล้ว เกม Free Fire
วัดค่ะ
ตอนนี้จะเป็นอยู่ในโมชั่น ตอนนี้ก็อยู่ในภาคยังไม่อัปเดตนะครับ ก็ยังอยู่ใน เขาเรียกว่าอะไรนะบูย่ายังอยู่ในบูย่านะครับ ก็ตอนนี้ก็ยังอยู่ในบูย่าFree Fire
โอสิปาซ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 า
นี่ครับเราจะมา สมัครเข้ากันนะครับ เข้าเกมเลย เพราะว่าผมมีอยู่แล้วอันนี้
เอาไปมาแม่หนู
เพราะว่าอันนี้ผม อันนี้ก็เป็นเวลา ตีไม่ใช่ตีสิตอนนี้เวลา1 ทุ่มใช่ 1:24 อัดเสียงอย่างนี้นึงครับ ผมก็นี่ครับ โอ้ยโฆษณาเต็ด What the fuck ตกลงครับ นี่ เฮ้คาโบ อิจกาบิคาโบคาวา นี่ก็จะเป็นรายการแข่งนะครับแมตช์ที่1แมตช์ที่แมตช์ที่2ของใกล้ๆนี่แหละครับอันนี้ดูไปแล้วนี่ แล้วให้ดู บ่าย 2การแข่งขันสิ้นสุดลงแล้ว แต่เพื่อดูข้อมูลเพิ่มเติม เดี๋ยวทำไมค้างเดี๋ยว นี่ทีมนี้นะครับ ก็จะมีหลายคนนี่ เอาไว้นักแข่งกันชื่ออีโวอีโวหมดเลยนะ สวัสดีก็มาเล่นกันก่อนนะ เดี๋ยวขอไป เปลี่ยนแต่งตัวก่อน เพราะว่าตอนนี้ ชุดเป็นก้านะครับ ไม่มาหัวไฟก่อน มาไซตามะแล้วก็เปลี่ยน เดี๋ยวผมข้ามตอนเข้าเกมไปนะครับ ตอนนี้ก็เราก็อยู่ในโซนฟรีสไตล์นะครับ ก็เมื่อกี้ไป ออกกากานะครับ แต่ว่ายังไงผมก็โหดอยู่แล้วนะ หนึ่งได้นะครับ อะไรเนี่ยใครชื่ออิทธิพลอะไรเนี่ยครับ ขอหนึ่งหนึ่ง กับผมที่คอมเมนต์มาเมื่อ4 เดือนที่แล้ว เราจะมาเอาเปิดก่อน มา AK ก่อนเลยครับ AK กับอะไรนี้เนาะเอาซองควงนะครับ มีซองควงนะครับ เอาเป็นซองควงรับแล้วก็ มาที่อันนี้ผมจะใส่เป็นดีหมดเลยนะครับ แล้วก็ปี กับหาง แม็ก ผมยังไม่ได้ใส่ skin มานะ ไปเริ่มเกมกันเลยครับ มีคนเขาอยู่ข้างบนครับ โอ้ยตายตายตาย เริ่มมาก็เปิดด้วยการตายเลย ไปยิงตู้ ที่เหรอ อย่ามางงหัวเลย อย่ามางงหัวเลย สัตว์ <laughs> อาจจะมีคำหยาบนะ ไม่ต้องขออภัยจริงๆนะครับ ตาย มัน AW แล้ว A A A ไม่ A แล้ว ไม่ A แล้ว ไม่ง่ายแล้วยายซี่ ยายซี่ยายอะไรนะวะ ชื่อใครนี่แหละครับ แต่จังหวะนี้โอ้โห ตายสิ มีคำบรรยายเข้ามาด้วยเหรอครับ ที่แตกหนึ่ง หัวแตกด้วยเมื่อกี้ มีแตก อุ้ยแตก ตอนนี้คิวไป6แล้วนะครับ เฮ้ยข้างบนข้างบนตอนนี้เอาเลยเฮ้ยข้างหลังข้างหลังโอ้มันถือ ปืนไม่ทันและหันไป ไอ้น็อตเลยจังหวะนั้น ข้างมา แตก โอกาสตัวเดียวที่ผมมี3รูนะ3ใส่สกิล อีเกือบหัวแตก ข้างหลังไม่ AW เรียบร้อย ถือว่าอันนี้ยิ่งตาย ก็ตายเป็นมาโศกเก่า เฮ้ ทำอะไรนั่นน่ะ แตก แค่ตู้นี่แหละแตก ได้หนึ่งที เฮ้ยลูกศอก มาแตก ตรงได้แล้วนี่ ทิ้งคู่ก็ เฮ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ AW ไม่ใช่ AW เนี่ยมันดู เรามากินน้ำชาอะไรตอนนี้ฮะเพื่อน ฮะ มากินน้ำชาอะไรตอนนี้ เฮ้ยไอโปแล้วโปแล้วโปแล้วเดินทะลุไอวอ โปแล้วมั่งนี่เพื่อน นี่กดนั่งไม่ทัน สู้แค่วอเอเดโป เกโล เฮ้ยไม่ทันเกือบ เฮ้ยอีกตัวนะ ข้างหลังกู อีกนัดเดียวก็ตายแล้วมั้งนี่โอ้ เมื่อกี้อีกนัดเดียว แตก XM8 รัวอยู่ XM8 อิสตโย ใครอยู่ข้างนอกใครอยู่ข้างบนนอก ใครอยู่ข้างบนนอกใครอยู่ข้างบนนอก เข้าหัวโอ้ไปอ้าวแตก หัวแตกอะครับเมื่อกี้เดี๋ยว เกือบแล้ว ออกไปเปลี่ยนปืนกันนะครับ ผมก็เปลี่ยนไปในตัวนั้นดีกว่า XM8 ดีกว่านะครับเปลี่ยนเป็น XM8 มาเปิดเลยครับ ไม่ใช่ XM8 รัวดีเราจะเปลี่ยนเป็น XM8 นะ เปลี่ยนเป็นปืน สองควงเหมือนเดิมนะครับ ลืมยับอีกครับ อันนี้ไม่ต้องใส่อะไรใช่ไหม ดูก่อน ใส่แค่แม็กอะไร แล้วก็ปอกเก็บเสียง แม็ก อันนี้ ดัก เอ้ยไม่ใช่ อันนี้ หมดแล้วครับ ไป เข้าไปตีกับมันอีกต่อไป เอ้า เข้ามาทีเดียวเลย 6 คนเลย หัวแตกเลย อือหือ ไม่โหดอะพี่ เข้าหัว 47 โอ้ย เกือบแตก แล้วมาเกิดอะไรตรงนี้ ไปสิครับ รออะไร รออะไร